สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้ครูพี่ออนนะคะก็จะมาวาดตัวการ์ตูนนะคะจากเรื่อง Family Guy นะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยดูหรือเปล่านะคะ Family Guy นะคะ วันนี้ก็จะวาดทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ลงเป็นปากกา marker สีต่างๆ ยี่ห้อต่างๆนะคะ ก็มีหลายยี่ห้อเนาะนำมาใช้สลับกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเริ่มวาดจากหัวหน้าครอบครัวนะคะ PETER GRIFFIN นะคะ แล้วก็จะมีวาด ตัว LOIS GRIFFIN นะคะ MEG GRIFFIN STEWIE GRIFFIN นะคะ แล้วก็ CHRIS GRIFFIN ด้วย แล้วก็น้องหมาลาบราดอร์สีขาวนะคะ BRIAN GRIFFIN ด้วยนะคะ ก็ทั้งครอบครัวเลยเนาะ วาดแบบ สลับกันไปนะ เพราะว่า ใครที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าเห็นชัดหน่อยก็อาจจะวาดก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ไม่มีเส้นที่ไปทับกันไปมานะคะ หรือว่าเนี่ยพอวาด ตัว PETER GRIFFIN ก่อนแล้วเนี่ยก็จะค้างเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะมาวาดลูกสาวนะคะ MEG GRIFFIN เพราะว่าเขาอยู่ด้านหน้าแล้วมีแบบมือมีมากอด อยู่ตรงพุงของปีเตอร์ด้วยนะคะ ก็ จะต้องมีการวาดสลับกันไปด้วย จะไม่ได้แบบวาดเป็นคนๆไปแบบให้เสร็จแต่ละคนอย่างนั้น เพราะว่าเขาก็ทำท่าทำทางแบบกอดกันอยู่หรือว่ายืนข้างกันอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็น ปากกาเมจิกธรรมดาเลยนะคะ ในการวาดนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้วาดบนกระดาษ เอ สี่ ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยวางแผนแค่ว่าจะวาดเฉยๆนะคะ แค่วาดทั้งครอบครัววาดเฉยๆไม่ได้ลงสีก็เลยวาดบนกระดาษ เอ สี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะลงเป็นปากกา marker นะคะ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปไปนะคะ เพราะว่า ถ้าลงปากกา marker เนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เป็นกระดาษสำหรับ marker pen นะคะ ซึ่ง พี่ออนเนี่ยก็จะนำตัวสมุด marker pen นะคะ สมุดที่สำหรับการลงสีปากกา marker มาให้ดูในช่วงตอนท้ายคลิปด้วยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้กระดาษจาก สมุดที่ค่อนข้างหนากว่า เอ สี่ หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่าง เอ สี่ เนี่ยระบายด้วยปากกา marker แล้วบางทีมันจะซึมแบบเยอะนะ คือตัวน้ำ ของตัวปากกา marker มันออกมาเวลาเราถมทับไปเนี่ยบางทีกระดาษมันบางไปนะคะ ก็อาจจะต้อง เปลี่ยนมาใช้กระดาษที่ มีความมีแกรมหนาขึ้นกว่า เอ สี่ นิดนึงนะคะ ก็จะใช้ได้ปกติเลย แล้วก็ถ้าใครกลัวว่าเดี๋ยวระบายไป ปากกาเมจิกสีดำมันจะเลอะอะไรแบบนี้ เราก็สามารถใช้ปากกาตัดเส้นที่แบบกันน้ำนะคะ มาใช้แทนได้เนาะ อย่างที่บอกไปว่าอันนี้นะคะพี่ออนก็ คิดตอนแรกแค่ว่าจะวาดเฉยๆไม่ให้ลงสี แต่ไปๆมาๆดู พอดูภาพทั้งครอบครัวแล้ว อืม อยากลงสีนะคะ ก็เลย หยิบสี นะคะ เป็น marker เนี่ยมาใช้ทีหลังนะ เพราะอย่างที่บอกว่าบางจุดมันก็จะมีแบบว่า เอ่อ สีมัน เปียกทับกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีการซึมบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพก็คือลงได้ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เออ ถ้าเราอยากจะลงสีได้สะดวกสะดวกนะคะ ก็เดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปว่า กระดาษสำหรับปากกา marker โดยเฉพาะเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ ไม่อยากจะซื้อหรือว่าไม่มีเราก็ใช้กระดาษที่แกรมหนากว่า เอ สี่ ขึ้นมา สักหน่อยก็ได้นะคะ ก็หนากว่าแบบถ้าเอาให้ เอาให้แบบว่ามั่นใจเลยเนี่ย หนาเกินสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรมขึ้นไปก็จะดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มปากกา marker นะคะ ที่พี่ออนใช้ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลยหลายสีนะคะ ก็อันนี้ทยอยซื้อนะคะ ไม่ ไม่ได้ซื้อทีเดียวนะคะ เป็นการทยอยซื้อนะ อ่า ก็เริ่มจากการแบบว่าลงเงาในส่วนที่เป็นสีขาวๆนะคะ เป็นเงาบางๆก่อนเลยค่ะ ตรงไหนที่ใช้สีเดียวกันอะไรแบบนี้เราก็ลงไปก่อนเลยนะคะ อย่างเงี้ยน้องหมาสีขาว อ่า เสื้อคุณพ่อปีเตอร์สีขาว แล้วก็มีตรงไหนอีกแล้วก็ ลงไปก่อนเลย จะได้ไม่ต้องปิดปิดเปิดเปิดสีบ่อยๆนะคะ หลังจากนี้นะคะพี่ออนก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับสอนวาดรูปนะคะ ลงสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีไม้สีชอล์กสีโปสเตอร์นะคะ จะมีการรีวิวอุปกรณ์ศิลปะด้วย แล้วก็มีเรื่องของการพาไปกินเมนูอร่อยๆ แล้วก็กลับมาวาดเมนูที่ชอบแนะนำเมนูจากร้านอาหารอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็หลากหลายมากเลยเกี่ยวกับการวาดรูปลงสีและศิลปะนะคะ ก็อยากให้กด subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับการวาดรูปลงสีเลยนะคะแล้วก็ตามสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะพี่ออนก็จะนำกระดาษที่เหมาะกับการลงพวก ปากกา marker แบบนี้นะคะ หรือว่าใช้ทำงานดีไซน์ต่างๆนะคะ ทำงานภาพประกอบอะไรแบบนี้นะ ก็จะเหมาะนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็ได้รูปทั้งครอบครัวนะคะ Family Guy เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของชินฮันนะคะ ชินฮันอาร์ตนะคะ เป็น marker pad นะคะ ก็ ใช้ได้เราจะรู้สึกลื่นๆนะ ก็คือสะดวกถนัดมือนั่นเองเวลาใช้กับปากกา marker นะคะ
แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดี
ดีค่ะ